ทุกคนหอคอยยักษ์นี่ อันนี้ดอกโพเจ็ดสีต้นโพไม้มงคลสวยมากทุกคน อุ้ยมีหลายพันเลยเนาะ นี่มงเล็บคุดถ้วยก็มีนะฮะนี่เราอยู่ที่สองพันบุรีค่ะทุกคนจ๋า นะฮะแต่ว่าเราเราเราช่วงเอ่อเวลาเนี้ยเราพักที่กิ่งโพไซมาทำหลักสูตรที่กิ่งโพไซก็เดินออกมาจากกิ่งโพไซก็กำลังเข้าถนนนางพิมพ์นะตรงนี้เรียกว่าถนนนางพิมพ์ทุกคนใช่ไหมนางพิมพ์เนาะ โอ้เลี้ยวมาจากถนนเนนแก้วออกมาจากโรงแรมเลี้ยวขวา กำลังจะไปหาร้านเป็ดพะโล้อร่อยอร่อยกินค่ะทุกคนเมืองสุพรรณมีแต่ของกินอร่อยใช่ไหมป้า อืม ป้าเฉยอะป้างงป้ากำลังนอนอยู่เราก็นึกว่าจะแบบว่าเหมือนคนทั่วไปเขาจะค่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ป้าจะงงยังเพิ่งตื่นนอน นะฮะนี่ฮะสวนเฉลิมพัฒราชินีเดินจากโรงแรมกิ่งโพไซบขสไม่ไกลใกล้กับโรงแรม Loft Loft Residence แล้วก็วาสิตี้ซิตี้เราชอบสามโรงแรมนี้มากสามแบบสามสไตล์ค่ะ นะฮะทุกคน ทุกคนนี่ฮะ เดินเรื่อยเปื่อยมานะฮะก็จะมีของกงของกินตลอดเลยทุกคนอุ้ยนี่ซาลาเปาครูมนัสทุกคน ดูที่น่ารักมากเลยอ่ะนี่ร้านซาลาเปาครูมนัส นะฮะ รสมากเลยอ่ะ ดังมากเลยเนี่ยฮะทุกคน ซาลาเปาครูมนัสแบบโอ้ยดูสิทุกคนทำกันเป็นล่ำเป็นสันอยู่ตรงเยื้องๆกับ หอนาฬิกา เนี่ยฮะหอนาฬิกา ของไม่ใช่หอนาฬิกา <laughs> หอคอยหอคอยยักษ์นะฮะเหมือนอยู่ในโอ๊กแลนด์เลยทุกคนนะฮะเหมือนซิดนีย์ประมาณนี้ฮะจริงๆถ้าเป็นหอนาฬิกาจะไปอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงย่างเนยแต่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นหอคอยยักษ์ที่ขึ้นไปชมเมืองได้ก็จะเป็นซาลาเปาของครูมนัสทุกคนเนี่ยฮะ เดินออกมาจากกิ่งโพไซเลี้ยวขวาตรงถนนนางพิมพ์ใช่ไหมฮะตรงถนนตรงนี้เลยที่เรากำลังจะเดินไปกินเป็ดต่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ข้าวเอ่อหน้าป่งหน้าเป็ดกะเพราเป็ดอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยฮะทุกคน นี่ทุกคนอยากจะขายเป็นแบบหลายไส้เลยฮะทุกคน โอ้ย นี่ฮะอ๋อเอกลักษณ์คือนี้ฮะทุกคน นี่มีรสของซาลาเปาคุณครูมนัสทุกคนอ้ายเฮ้ยแต่ละรสเดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่ฮะทุกคนรสซาลาเปาครูมนัสฮะทุกคน นี่รสโบราณนะฮะเป็นแบบวินเทจทุกคน รสมากนะไม่ไกลจากกิ่งโพไซเดินมาก็จะเปิดไปรษณีย์ แล้วก็ร้านซาลาเปาครูมนัสอยู่ตรงนี้ทุกคนนะเนี่ยฮะเห็นหอคอยทุกคน ถ้าเกิดไม่มากินไม่มาพักที่นี่นะก็จะถือว่าไม่มาถึงสุพรรณบุรีสองพันบุรีนะทุกคน นี่ฮะอ๋อคุณครูเคยไปออกรายการด้วยนี่ไง เดี๋ยวจะต้องรีบบอกต่อด้วยนะฮะ นะฮะ นะเลิศมากมาดูไส้กันหน่อยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณครูแป๊บหนึ่งอ่าโอเคเราดีใจมากเลยได้เจอแบบว่าคุณครูมนัสซาลาเปาดูสิทุกคน เดี๋ยวเราต้อง เอ่อ นะฮะ เดี๋ยวเราโพสต์อีกคลิปหนึ่งดีกว่า เป็นอีก อี พี หนึ่งนี่ลงไปก่อนคุณครู ลงไปก่อนสั้นๆนะจะได้แบบเนี่ยหารู้ที่มาที่ไปทุกคนนะฮะเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้า